โอ้ย กดตัวเดียวดิ
ตอนนี้กำลังเฮ็ดปี่
กดไป
กดละ กำลังสิเฮ็ดเป่าปี่
วิดีโอไหม
จ่าแป้ดเป่าปี่
วิดีโอกดไป
เออ เซาเมื่อยเข้าร่มหลาย บ่จักแนวสิเฮ็ด คลายเครียด เป่าปี่ เอาเฟียงเป่า เฮ็ดเป็นเป่าปี่ ม่วนบ่ม่วนก็พิจารณาเอาเด้อ ใช้วิจารณญาณฟังเอา
ให้เว้าบัดนี้ ถ่ายดีบัดนี้ กดวิดีโอบ่เดี๋ยวนี้
เออ บัดเอาอีหลีบัดนี้ อย่าเว้าว่าซั่นเพิ่นบอก เชิญชม ทำความดีเพื่อพ่อหลวง <laughs> ตายมึงตาย ตายดับแนวพอดีครับพ่อแม่พี่น้อง เมื่อยบ่พอเกี่ยวข้าวเมบ เสียกมาเป่าปี่อีก แข่งว่ามันเพิ่มพลังเมื่อยหลาย สมน้ำหน้ามันอีก เอ้า ยังมีปอกสองอีก เอามึงเอาบัดนี้ เชิญชมค่ะหน่อย ตายดับแนว <laughs> แต่ฮอดสิฮากทั้งเขาเลิกหลายแล้ว <laughs> อ้าย อันนี้คือการคลายเครียดตอนเซาเมื่อยค่ะ เพราะว่าปวดเอวแฮงหลายโพด หามึงต่อ กูละเงือดหลาย จักทำนองหยังอีพ่อแม่กู โอ้ย หักปี่นำ บ้าบ้ากะบ้อง คลายเครียดของคนมีหลายอย่าง เอา ตายพอดีบัดนี้ครับพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาหามซอยข่อยแหน่ ผัวข่อยตายแล้ว ผัวข่อยตายแล้ว